สวัสดีที่แม่ๆทุกคนนะคะ ล่าสุดแฟนๆ อู้หู โอ เอ็ม จี หนักมาก เพราะว่าบอสลิซ่าของเราได้มีการมา spoil เพลงใหม่นะคะ กับ teaser ดนตรีนะคะ มาเป็นคลิปวิดีโอค่ะเซตนี้น่าจะอยู่ที่เกาะสมุยนะคะ กับมินิเชิ้ตกระโปรงสั้นเป็นหนังรองเท้าบูทยาวนะคะ มาแค่นี้นะคะ สื่อให้ถึงความเท่ความ fierce นะคะ สวยและเท่มากๆค่ะ มา spoil เพลงพร้อมกับดนตรีนะคะ ออกแนวล็อกล็อก pop star นะคะ เป็นการ run วงการ rockstar หรือไม่ก็มารอดูกันต่อไป แฟนๆนี้ต่างก็ผุดขึ้นแฮชแท็กดังกล่าวนะคะ ก็ออกมาบอกว่าใครจับทางลิซ่าถูกบ้างว่าลิซ่าจะมาแนวไหน บางส่วนก็มีการบอกว่าต้องเป็นการร้องแรป dance เท้าไฟอีกแน่ๆนะคะ ซึ่งดนตรีก็เป็นเสียงตีกลองแบบตึกๆ แต๊กๆนะคะ ก็เรียกเสียงฮือฮาสร้างความตื่นเต้นหนักมากเลยละค่ะ เรียกได้ว่ามา spoil นี้ถึงอกถึงใจหนักมาก เป็นการ run วงการ TikTok Instagram ของค่ายก็มาลง spoil เช่นเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นการ spoil เพลงแบบใหม่นะคะ แบบอิสระ คือไม่มีโปสเตอร์แบบทางการนะคะ มาแบบดนตรีแล้วก็เป็นคลิปวิดีโอแบบใหม่สับก็เป็นความแปลกใหม่นะคะของน้องลิซ่า ก็สื่อให้เห็นถึงความ fierce กระโปรงสั้นบูทยาว บวกกับทรงผมเอ่ยเครื่องประดับเอ่ยนี้ เพลงใหม่แบบสับมีลูกเล่นใหม่สร้างกระแสได้เก่งมากๆ หุ่นลิซ่าสวยสับ เอวเป็นเอว สะโพกเป็นสะโพก แน่นๆ สวยงามจริงๆค่ะ แฟนๆ ต่างก็ผุดขึ้นแฮชแท็กในระยะเวลาอันรวดเร็วนะคะ สื่อก็ออกมาตีข่าวนะคะถึงการ spoil เพลงของน้องลิซ่า ต่างก็ชี้บอกว่าลิซ่าจะมาแนวไหนกัน ใครคาดเดาถูกบ้าง ก็บอกว่าอย่ามาเล่นกับระบบลิซ่านะคะ เพราะว่าอิสระสวยฮอตแซ่บมาก ไฟลุกทั้งเกาะสมุยเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็แฟนๆ คิดว่าลิซ่าจะมาแนวไหนกันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แชร์เรื่องราวกันได้ค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ